สุนทรีกับเก้าอี้ตัวนั้นอยู่ <laughs> เป็นที่ถ่ายรูปของทุกๆคนไปแล้วตอนนี้ เดี๋ยวเขาก็คงรู้ตัวในรายการนะคะ <laughs> เมื่อเขาได้เห็น นี่แหละค่ะคือบรรยากาศของการ แต่งหน้าทำผมก่อนที่จะแถลงข่าวในเย็นวันนี้ ก็ยังไงก็ฝากคอนเสิร์ตปลายปีของเราด้วยนะคะ กรุงศรี AF Fan Festival นี่ แอนอยู่สีเขียว สีเขียวสู้สู้สีเขียวสู้ตายสีเขียวไว้ลายสู้ตายสีเขียว เชียร์สีเขียวนะคะ แล้วคุณจะร่ำรวยร่ำรวย เจอกันค่ะ
ครับ กลับมาที่แม็กอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้แม็กก็อยู่ข้างๆกับน้องสาวของแม็กน้องนุ่งนิ่งนะครับนุ่งนิ่งอยู่ทีมอะไรครับ
ทอร์นาโดค่ะ
สังเกตได้นะครับนี่คือตราของทีมทอร์นาโด เป็นเสืออะไรครับ
ชีตา
ชีต้านะครับ เอ๊ะ พี่ว่านี่มัน แมวป่าไหมเนี่ย
ไม่ใช่
แต่ยังไงก็ตามนะครับ ทีมทอร์นาโดหรือเสือชีต้าเนี่ย เดี๋ยวเจอตัวตุ่นทำให้เขากลายเป็นแมวเหมียวในบ้านไปเลย นี่ข่มซะเลยตอนนี้นะครับ พี่จีมา เรามาช่วยกันบิวทีมเอิร์ธเควกกันดีกว่า
เราต้องอยู่
ฮะ
เราจะให้แบบว่าเสือไปกัดตุ่น
ไปจบแล้วไป
ไปเร็ว ไปเร็วนางเสือยุสวัสดไปแล้ว นะ ครับผม ทีตอนนี้แม็กกับทีนะครับ เราทั้งสองคนอยู่ในทีม Earthquake นะครับ
Earthquake yeah ลุย
ซึ่งสัตว์ประจำทีมของเราคือ
ดุร้ายมาก
ครับตุร้ายเป็นสัตว์ที่ดุร้ายดุดันครับ ขย้ำสัตว์มานักต่อนักแล้วคือตัวอะไรนุ้ยจี้
ใช่เปล่า
ตัวตุ่นเนี่ยครับ ไม่รู้จะน่ารักไปไหนนะครับ
หดเลย
อย่างที่บอกครับว่าแนวเดียวของทีมเราเนี่ยคืออยากสร้างความมันให้กับทุกคน มันจนขนาดว่าแบบแผ่นดินเนี่ยสนั่นหวั่นไหว
เฮ้ย นายตะกี้เราสัมภาษณ์ไปเราบอกว่าเน้นความน่ารักทำไมตอนนี้กลายเป็นความมันแล้วล่ะ
จริงๆมันเป็นความมันที่ทำให้แผ่นดินสนั่นหวั่นไหวซึ่งสัตว์ที่อยู่ใต้ดิน
น่ารักด้วย
ซึ่งเกี่ยวกับแผ่นดินคือตัวตุ่นนะครับ
นั่นเองค่ะทำให้โลกสะเทือน
เราจะเอาชนะด้วยความน่ารักและความมันละกัน
อ่าโอเคได้
เนาะ
หัวหน้าทีมเราและพี่ๆทีมเราเนี่ยนะก็แบบว่า
ดูนี่ผมจะบอกให้ดูว่าหัวหน้าทีมเราแม็กตามมานี่ดู
มันทั้งนั้น
มานี่ครับ
หัวหน้าทีมเราดูความพร้อม พี่ตุ้ยครับ
โอเคครับพี่ตุ้ยครับ
ครับ
ดูโชว์รอยสักนี่
ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับ ครับดูครับว่าทีมตุ่นเราโหดขนาดไหน
ครับ
แข็ง
นะครับ
ครับผม
แรง
รุ่นใหญ่ครับ
เหี้ยมเกรียม
ครับผม ครับ
พี่ตุ่นช่วยพูดอะไรเอ้ยไม่ใช่ครับพี่ตุ้ย
ดุดัน
<laughs> พี่ตุ้ยครับช่วยพูดอะไรถึงทีมเราแล้วก็เชิญชวนทุกคนเข้ามาเชียร์ทีมเราหน่อยครับ
ครับผม แน่นอนครับทีมเรานะครับเป็นทีมที่เวลาไม่ว่าจะร้องหรือเต้นหรือว่าเล่นเกมนะครับผมจะทำให้โลกเนี่ยสั่นสะเทือนพื้นดินนี่สั่นสะท้อน
อ่าฮะ
ทำไมถึงสั่นสะเทือนเพราะว่าพวกเราเปรียบเหมือนตัวตุ่นแล้วมุดไปมุดมามุดไปมุดมาทำให้ทุกคนสั่นสะท้านเต้นกันไปไม่หยุดยั้งนะฮะถ้าอยากจะมันเชียร์ทีมเราทีมอะไรนะ
ครับผม ตัวตุ่นครับ The Earthquake Gang ครับ
เย
เย้
้
ขอบคุณมากครับ
เย้
ตอนนี้ใกล้จะลงไปงานแถลงข่าวข้างล่างนะครับ
แต่งตัวเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนก็เพิ่งจะได้เห็นเสื้อทีมเป็นครั้งแรกนะคะ
โอ้โห
ทอร์นาโดทอร์นาโด
Sub Zero ค่ะ
โชว์หน่อย
นี่ ทีมของเราคือทีม
ตุ่นพิฆาต
ตัวตุ่น ทีมตัวตุ่น
เหมือนเราอยู่ผิดที่เลย
งานนี้ถ้าทีมตัวตุ่นของน้องแอนได้น้องแอนเป็นมาสคอตด้วยเลยทีเดียว
แอมพรีเซนเตอร์ตัวตุ่น ทุกคนจะพูดอย่างนั้นโอ๊ยดูรูปก็น่าจะรู้
ครับก็ใกล้แล้วงานแถลงข่าวนะครับเดี๋ยวอีกประมาณไม่เกิน2-3 นาทีแหละพวกเราก็จะลงไปงานแถลงข่าวข้างล่างกันแล้วนะครับ เราก็คงจะไม่ได้เห็นภาพอันน่าเป็นมิตรสวยงามอะไรแบบนี้อีกต่อไป
เฮ้ยไม่เราก็ยังรักกันเหมือนเดิม
ไม่นะ พวกเรายังรักกันเหมือนเดิมเปล่า
เราแค่แบ่งกันเป็นทีมเฉยๆ เพื่อทำให้ทุกๆคนสนุกกับบรรยากาศในคอนเสิร์ตนี้ ใช่
แล้วสำหรับนิวตี้ว่าไง
ตุ่น
อ้าวทำไมว่าทีมตัวเองงั้น
เดี๋ยวนะ สังเกตดีๆ ตุ่นเยอะมากค่ะ
ตุ่นน่ารักค่ะจริงๆชอบ
AF6ตุ่นเยอะมากครับ พวกตุ่นตุ่น
มางานเนี้ย นอกจากที่ว่าจะมีคอนเสิร์ตให้ได้ชมกันแล้วนะครับวันที่ 19 ก็คือมันเริ่มแต่บ่าย 2 เลย มันจะมีบูธต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นบูธเล่นเกมใหญ่ของสปอนเซอร์นะครับที่พวกคุณแฟนคลับทุกๆคนนะครับสามารถมาร่วมสนุกกับพวกเราหรือบรรดารุ่นพี่ AF ได้เช่นกัน และนอกจากบูธใหญ่ที่เป็นของสปอนเซอร์แล้วเนี่ยจะมีบูธย่อยๆ ที่เล่นเกมต่างๆมากมายสไตล์งานวัด
ใช่
ปาเป้าอะไร
สอยดาว
อะไรอย่างนั้น
ตกเป็ด ไม่ใช่ตกเป็ด
ไม่มีครับผม
มี
ซึ่ง
ตกเป็ด
กิจกรรมพวกนี้นะครับรายได้ที่ได้เนี่ยจะมอบให้กับมูลนิธิเพื่อเป็นการกุศลทั้งหมด เพราะฉะนั้น ถ้ามาร่วมงานวันนั้นก็ถือว่าได้ร่วมทำบุญกับพวกเราไปด้วย
ใช่
ถ้ายังไงแล้วก็วันที่ 19 ธันวาคมนะครับที่สนามจุ๊บจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย หาซื้อบัตรได้แล้วที่ v-booking.com นะครับ บัตรมีหลายราคามากมาย 2,300 บาทครับ 1,800 บาท 1,500 บาท 900 บาท 500 บาทครับผม ถ้าไงติดตามชมกัน
ใครใช้กรุงศรีได้ส่วนลด 20% 2,000 บาท 15% ก็เหลือบัตร 2,000 บาทเท่านั้นเอง
เพราะฉะนั้นยังไงก็ขอให้มาร่วมงานกันนะครับผม เอาให้เต็มที่คึกคักเลยตั้งแต่บ่าย 2ยัน4ทุ่มเต็มเหนียวกันเลยทีเดียว
เอามาอวดเสื้อค่ะ
ทำงานหน่อยดีไซน์เยอะ ฮะไปบ้าไปบ้า
เขามาเป็นเสื้อกงเสื้อกั๊กไง
อะไรนะคะ
น่ารักแบบตุ่นๆอยู่ดี สวยยังไงก็ตาม
นี่เขาโซนตุ่นนะคะ
ได้แน่นอน
ชิต้าเราต้องอยู่ด้วยกันเราต้องอยู่ด้วยกัน
ชนะโดอย่างเรา ถ้าไงก็ไว้เดี๋ยวชมบรรยากาศงานแถลงข่าวข้างล่างกันเลยแล้วกันนะครับ ว่าจะเป็นไงบ้างแล้วเจอกัน เป็นไงบ้างครับแม็กวันนี้ งานแถลงข่าวครับคอนเสิร์ตกรุงศรี AF Fan Festival
ครับ คือคืนมากแฟนคลับของพี่ๆทุกคนแล้วก็รวมถึงรุ่นพวกเราด้วยมากันเยอะมากครับทำให้พวกเรา
แน่นขนาดพารากอนเลยทีเดียว
มีทำให้พวกเรามีโอกาสได้แบบมองเห็นแบบเห็นหน้าค่าตาพวกเขาเยอะมากขึ้นเนาะ
เพราะปกติใส่แว่นเลยมองไม่เห็น ไม่เกี่ยวนะครับผมก็คือตอนนี้นะครับนอกจากที่จะได้เป็นการแถลงข่าวพูดถึงรายละเอียดต่างๆของคอนเสิร์ตแล้วเนี่ยก็ได้ร่วมจำหน่ายเสื้อทีมของแต่ละคนนะครับรวมไปถึงบัตรคอนเสิร์ตด้วย
ใช่ ถูกต้องครับ
ผู้คนก็แห่แหนกันมาเต็มเหนียวเลยนะครับผมซื้อบัตรระยะประชิดขนาดนี้หาไม่ได้ง่ายๆนะ
ครับ เพียบคนเพียบ
คนเพียบ
เหนื่อยกันเลยเดียวแต่ก็สนุก
แต่ คนซื้อเยอะไหมครับก็เยอะนะครับ
เฮ้ย เยอะอยู่ครับเยอะอยู่โหเมื่อกี้แทบจะฆ่าฟันกันเลยทีเดียวสำหรับการซื้อเสื้อ
ผมว่าเขากล้ากลัวๆแต่จริงๆทุกคนอยากซื้อ
ใช่
แต่จริงๆเนี่ยพวกผมสบายแล้วล่ะพอดีทอร์นาโดทีมผมขายหมดแล้วอะไรอย่าง
ถ้า
โอ้โหขนาดนั้น
เงี้ยเบาๆ พูดถามว่างั้นงี้เบาๆเบา
ว่าไป
แต่ถ้าเกิดว่า
ๆน้องตุ่นก็ต้องว่าขุดดินกันต่อไปนะเสียใจด้วย
โอ้โห
earthquake เราอ่ะจะขย่มใจคุณรอดู
โอ้โห ก็อย่างนี้สิครับ
จะเป็นยังไงก็ติดตามชมกันนะครับสำหรับคอนเสิร์ตวันที่ 19 ธันวาคมที่สนามจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับตอนนี้ก็คงต้องมาช่วยขายบัตรพวกพี่ๆต่อแล้วแล้ววันหน้าพวกเราจะไปไหนกันอีกเราทำอะไรกันบ้างติดตามชมพวกเรา True AF6 ได้ในรายการ
True Moments
แล้วเจอกันครับผมบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย